ไปอันนั้นเดี่ยงส่งน้องสาวพี่น้องน้องสาวเผิ่อซิมื่อบาทเลยเนาะเมื่อซิมงาต่างดแล้วพี่น้องราได้บปสิพากันไปดตัวมุกระท h a เนาะมีแต่คนสวยๆเนาะไปก็ขอบคุณพี่เนาะวันนี้เนาสบายสวยนี่เด่นวุนนี้ซิมเงาบาทเนาะเดี่ยงส่งหนองพูดเนาะพี่เนาะเผื่อสิมเงาต่างด้าวแล้วเนาะสบายดีเอฟซีมา ไี่เตรน้องผูดเด้อสิเมื่อมาขอช่างนนังเมื่อพี่น้องไปกินนั้นกูใช้ทันทันถ่านยังก่อนทานกูกินพี่น้องทานมุกกระ t h เนาะไปแล้วถ่ายอันนั้นบัดเก็บเนาะมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้วสวัสดีคุณแม่ไหวภามากระพริบขั้วคือเก่าเนาะพี่น้องอย น้องพ่วมหอดค่ะพี่น้องนี่เม่ห่อกระนาดซอห่อหอดก่อนนอนเดียวเมื่อกี้รถมาสองคันพี่น้องเพราะว่าคันเดียวมันไ่พอกันเนาะนี่ขอบคลัวหอกกับมาแต่ซ้ำนี่เลยพี่น้องไปหานกุ้งวินเนาะพี่น้องกุ้งวินหมูกระทะเนาะไปพี่น้องสีพากันบางย่างเขาไปในหาดมาดนิไปพี่น้องย่างเขาไปหาเนาะไปหาเดือกโตเนาะ การบาดตีมาพี่น้องมีอิเด็กบาดความสูงเนาะนิดหน่อยก็จะได้ทานพี่น้องพี่น้องบรรยากาศในหาเนาะคนกับบัวร้ายเป็นไรเนาะพี่น้องนะไ,ไปหาเดือกโตเนาะยิ้มขาวเดี๋พี่น้องเอ้ยอก็ได้กินขาวเบิร์ดมือเนาะโอนะ๊ตมากินหมูกระทะโดเยเฉพาะดีบรรยากาศคนกับบัวร้ายแห้งนะ พอดีได้ซ่อมนี้เนาะมันจะบ่อึดอัดเราพามาเบิ่งอาหารพี่เนาะก็อาหารก๋าไรเนี่ยอุ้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 ยกินได้อ่ะกินได้อ่ะกินได้ค่ะกินได้ค่ะดิ่ปวดจะกินได้รึหน้องสาวคนงามไปพี่เนาะเอ้อยากได้น้ำทะเลน้ำทะเลวะมี่แด้ะอยู่ที่หันมุกกะทะแล้วพี่น้องมาเบิ่งอาหารกันได้แห้เนาะ อันนี้กระน้ำจิ้มจ้าหมูกระถ่ายยุไทนี่แบบน่องปลามากแห้งนาะเพราะว่าอาหารมันลายอันนี้ก็หมูเนะบาะโอ้มีวาวีคิวด้วยนี่นี่นีเห็ดน้นองพี่นอ้องโอ้ของกินลายมีหั่นตำมะคุงสาลาเปาโอ้มีซูชิด้วยอันนี้ซูชิ่กุไกข่ของของโปรดปกุ๊ไกนะ่นะนี่ของโปรดปกุ๊ไก่เลย แล้วก็มีอะไรอู้พิซซ่าก็มีนี่พิซซ่าแล้วก็นี่คืออะไรเทนายเทนายพิซบอกทกสินแล้วก็คล้องถอดพี่น้องนี่เดี๋ยวพามาเบิดนี้เนาะอู้มีกลุ่มกลุ่มนะกลุ่มลองซีอิ๊วเกาหลีเนาะพี่น้องดีมีพักเนาะของกินคือร้ายแหงเนาะแล้วก็นี่กุ้งเนาะพี่น้อง สิกเนเจอร์แม็นกุ้งบินแมนบอสโซ่โอยซิกเนเจอร์แม็นกุ้งบรอสิกเนเจอร์แม็นกลุ่มหรอกุ้งสีลายเนาะพี่น้องกุ้งแบบสดสดเลยฮะนี่นะไปเดี๋ยวฮะตักของกินก่อนพี่น้อกส่วนนี้เป็นกุ้งพี่น้องมีอาหารุะเด้อโอ้ว้าวกุ้งสดแห้งเนาะยังดิ่มแล้วแอีกแบบส่วนพี่น้องสดแห้งเนาะ ปกานี่เด็กพี่นอ้องาหารับถเด็เนาะมีหอยมีกุง้งมีมึกเนาะพี่น้องหลายอย่างเนาะ่า okay. พี่น้องตอนนี้กับมาฮอดแล้วนาะหาหากำลังขึ้นโต๊ะพี่น้องแล้วสี่อย่างถูกเนาะ ไปทูไแล้วปั๊บลงไม่ทูเลยไหมคุณพี่นเอ้ยเนาะสก็เอามูเอาแม้ึ้นโตขึ้นตังแน่อันนี้ยากในตี้เลย อยากกินไม่อาจะกินแนวอื่นมากินมูกระทะต้องกินมูกระทะ a ดีเลยตุ้งแม่เาพี่น้องดูเนาะตุ้งกำลังจะคว้าขึ้นเตาพี่น้องเนาะมากระเพากันหิ้วพี่ว่าไปกินเขาเนาะโคตเผื่อมากินมูกระทะพี่น้องนี่เนาะเดย้าเสียพี่น้องเลย

น่่าาได้กิน้าอยาไยุ่งานได้อร่อยไหมอร่อยไหมอู้เต็มโตอยู่พี่น้องเจ้าโกอร่อยไหมคะเฮ้ยเอิอเออนพี่น้องกินน้ำแนมเฮ้ยไอ้กินดักทำไมเป้พี่น้องมากับกบควเาเนานะ แสบบอแสบบอแสบพี่น้อน้ำจิ้มแสบเนาะแบน้บนำจิม้มโอพี่น้อเอ,อ้ยต่อโตเนาะ <c oughs> มาเปิดพวกหวาดหวาดมพ่อเนาะยังม่พรยังบ่ไ้เจ็๊ทีาทานได้แห่งพี่นนอใก็แเ่บเนาะ น้ำจิ้มแซ่บนี่ปูเป็นเป็นน้ำเดือคเอดปูไปเอาอันนั้นก็จนเตาได้ก็ไม่มีพักเนาะมีใครสนใจพักฮ่ากๆๆแม่ก็ขอขวดให้อบอุ่นพี่น้องยังกินได้หลายคนน้องกินมุกกระถาเนี่มันต้องกินได้หลายคนมันจะแส่พี่น้องดูนัก เตาได้ก็ว่ามีพักเล้วพี่น้องเพราอใช้ก็ยิ้วเขาแห้งหมดเลยชื่นใจเอาพักมาเนาะมาเด้อพี่น้องบ๊ดเลยหัจขาดสารพิมมาเด้อพี่น้อง Ủa tại sao anh bắt phóng chiếc máy you ready เียตอนนี้เริ่มผ่านมาครึ่งทางแล้วเป็นยังไงเริ่มอิ่มเพราะไม่ใช่อิ่มไปแถวบ้านนะว่ายายเข่าจนจังไรเริ่มอิ่มเดีอจะจุดไหนพี่พ่อชาติระเคร่งกาลังเคร่งกาลังเคร่งพี่น้องอาหารถูกลายแหงเนาะไปพี่น้องกินต่อแบบนี้เหาอ น้องอสิมะยากฮอสิมะยากกุมีน้องกุุมเต็นๆสดๆเลยยิงเต็นจะมีนองก thank น้อหามกินบินอร่อยไหมพวกไก่กิ่นน้ำจิ้มพี่น้องแซ่บด้วยก็ถือกินผิงกินมุเนาะนะคะเหมือนยก่กระดูกขิงบินเต็ม ตอนนี้กระเดิมภากันอีกแล้วพี่น้องกร้านสื้อผู้ไปซบ่อยนะพี่น้องผู้เต็มโต๊ะเลยผู mm ้พ hmm. ี่น้องป้าที่โสดเนาะกินมันกบกุ้งอ่ะพี่น้องมันก็สีได้แนี่นี่เนาะ ลุงลุงบอกว no ่ามีแต่ลุงบอกว่าก๊อกกับเมื่อบาดเมือกันลุงว่ามีแต่หนองซาวกับหนองทรายกันเมื่อสองคนเนา้องอื่นเมื่อประเสธต่อเนาะเตียนหม้อเตเย็นม้อหนึ่งเนาะโอเคเนาะเต็มโต๊ะอยู่แล้วก็น้องพูดเนาะน้องพูดแซ่บบอจ้ดิ๊ ว้าวอร่อยไหมคะอร่อยไหมอุ้ยกนินแตงโมน่ารักจังเลยอร่อยไหมคะต <laughs> าเขาดีเนาะอร่อยไหมคะกินไอติม <laughs> กินมูสก,กระทะนี่ต้องกินกับแบบขอบขั้วพี่น้องมันจะเสกินได้หลายคนกินกระขอบขั้วกินกับหมูเนาะ กินบอนอร่อย,ย,อย <laughs> ไหมไหนกินโซ่กล้องหน่อยไหนกินกินให้ดูหน่อยค่ะกินให้ดูหน่อยอเก่งมากเก่งมากยกนิ้วอุ๊ยยกนิ้วให้เลย <laughs> <laughs> เรียบด้อยพี่น้องตอนนี้ก็พาก,กันอิมะนะ่มไหมเนาะจิดเงินเรียบด้อยเนาะเ <laughs> จดีย์่ยงอันนี้เจดีย์ดีง เจดเจดนี yeah, mm ่กับเจดนั่นเจเียงพี่นนอะเจ๊สุกเลี้ยงนะฮะเล้วก็เจเนาะมีแเจเจ๊เด็กก็กินแดลยเนาะยิ้มกระาย่มหยอยแหละพี่นนองจะได้อิ้มบ่ยิ้มมากค่ะสำหรับเก็บดก็สิพี่อาสนิีเนองเอาเนาะยกกูดดิ ฝากกดไล้กดแชรเลยดะากกดโฆษณาให้เาเลยเด้อรุานกากตองีบาด้วยนะคะบาบายอ้ยวกไมกินน้ำพี่น้องบ๊ายบาย